สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนานาทุกคนครับผมมื้อนี้กะเป็นเช้าวันทำงานของพี่ๆนานาหลายๆคนแหละกะเป็นเช้าวันทำงานของผมเองครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาพักเที่ยงครับพี่น้อง ผมมีเวลาพักเที่ยงอยู่สองชั่วโมงครับสำหรับ งานของผมเนาะพี่น้องก็เลยว่าจะออกไปทดสอบรอกครับพี่น้องสำหรับรอกก็จะเป็นรอกยิงปลาครับพี่น้องก็ได้มาใหม่ครับพี่น้องผมสั่งมาใหม่เนาะก็เป็นรอก ยี่ห้อนี้ครับพี่น้อง อ่ายี่ห้อนี้ครับก็ผมจะบ่ขอเอ่ยชื่อและยี่ห้อของรอกครับพี่น้องเนาะเพราะว่าผมกะบ่แม่นตัวแทนจำหน่ายครับพี่น้อง กะ จะบ่เอ่ยชื่อกันแล้วกันครับพี่น้อง ก็ เห็นพี่ๆน้าๆหลายๆคนนะครับพี่น้องว่ารอกตัวนี้ครับนี่ยี่ห้อนี้ครับใส่ดีใส่สาย พี อี ใหญ่ก็สามารถใส่ได้ครับพี่น้อง มื้อนี้ครับพี่น้องผมก็เลยจะไปลองครับพี่น้องไปลองรอกตัวนี้สู่พี่น้องเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่ารอกตัวนี้ครับพี่น้องจะมีคุณสมบัติในการปล่อยสาย ได้ดีส่ำใดครับพี่น้องสำหรับสาย พี อี ที่ผมใส่กะ จะเป็นสาย พี อี แปดครับพี่น้อง ตัวนี้ครับนี่ อ่า พี อี แปด ของไดว่าครับพี่น้อง พี อี แปด ทักแปดครับ เหตุผลที่ว่าเป็นอย่างผมคือใส่สาย พี อี ใหญ่ครับพี่น้องเพราะว่าปลาที่อยู่ประเทศเกาหลีใต้นี่ครับพี่น้องเป็นปลาที่มีขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่ครับพี่น้องมีไส้ใหญ่สำหรับปลาช่อนกะจะเป็นปลาช่อนเนื้อเป็นตัวใหญ่ครับพี่น้องปลาในกะจะเป็นตัวใหญ่ครับพี่น้องส่วนมาก ผมก็เลยจำเป็นต้องใช้สาย พี อี ใหญ่ครับพี่น้อง เมื่อก่อนครับผมก็จะใส่รอกเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งครับเป็นรอกละราคาถูกๆครับพี่น้องราคาถ้าบ้านเฮาก็ราคาหลัก สองสามร้อยบาทครับแต่ว่าก็ยิ่งดีครับพี่น้อง ผมก็เลยเอ๊ะเห็นรอกตัวนี้มันงามก็เลยว่าลองสั่งมาเบิ่งครับพี่น้องก็มีหลายๆคนว่ารอกตัวนี้ใส่ดีใส่กับ สาย พี อี ใหญ่ได้แล้วก็สามารถ เอาปลาใหญ่อยู่ได้ครับพี่น้องโดยที่เบรกบ่แตกแล้วก็ใส่ดีครับพี่น้องใส่ทน ผมก็เลยว่า จะมาลอง รอกตัวนี้สู่พี่น้องเบิ่งนำกันครับพี่น้องส่วนลูกดอกครับจะเป็นลูกดอกเฮ็ดเอาเด้อพี่น้อง อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงครับ อ่าเป็นลูกดอกทรงนี้ครับพี่น้องนี่ เป็นลูกดอกเฮ็ดเอาครับ ผมกะใส่สแตนเลสครับพี่น้องเชื่อมเชื่อมตรงหัวนะครับเพื่อเฮ็ดเป็นลูกดอกครับเนาะจะมีลักษณะมีรูปทรงแบบนี้ครับ อ่า ส่วนไม้ครับพี่น้องก็จะเป็นไม้คล้องพูนครับพี่น้องข้างหลังพู้นละ ไกลๆพู้นครับก็จักกิโลหนึ่งสองโลครับขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเนาะก็เดี๋ยวไปลุ้นกันครับพี่น้องไปลุ้นไปชมนำกันครับว่า รอกตัวนี้ครับพี่น้องสีดีส่ำใดสีดีสมคำล่ำลือหรือเปล่าครับพี่น้องเนาะไปลุ้นนำกัน พูดพี่น้องปลาไนขึ้นเต็มเลยครับผม เรียบร้อยครับ โอ้โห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  แต้มแรกครับพี่น้อง ก็ถือว่าสวยๆครับทะลุครับแต้มนี้ สำหรับการปล่อยทรายก็ถือว่าโอเคอยู่เลยพี่น้อง ถือว่าโอเคอยู่ครับตัวแรกเนาะ ก็จะต้องมาลุ้นกันอีกครับพี่น้องมาเบิ่งกันยาวๆครับพี่น้องว่า จะเป็นแบบใดครับพี่น้องถ้าเขายิงไปเรื่อยๆเนาะ เรียบร้อยครับ โอ้เบรกอะแน่นดีด้วยพี่น้องนะเบรกนี่ ถือว่าแน่นครับแน่น เบรกใช้ได้เลยครับ ปลากระไซงามๆอยู่ครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวไปรุ่นอีกครับ เรียบร้อยครับ ตัวน้อยครับพี่น้องตัวนี้ อีกแต้มครับ เรียบร้อยอีกครับ ไปไกลเลยพี่น้องตัวนี้ โอ้หดใส่นัว อ้าว พันยาครับ งานเข้าครับ โอ้งานเข้าจนได้ครับพี่น้อง เอ้ย ถือหลังนิดเดียวครับตัวนี้ ถือว่าผ่านครับพี่น้องเนาะ รอก ยี่ห้อนี้ถือว่าผ่านครับ ถ้า พี่ๆน้าๆท่านใดสนใจรอกยี่ห้อนี้ ก็ทักมาถามผมครับพี่น้องว่ายี่ห้อใดเนาะ สำหรับสาย พี พี อี ที่ผมใส่ก็เป็น พี อี แปด ครับ ขนาด พี อี แปด ได้พี่น้องนี่ก็ยัง สายก็ยังออกดีครับ สำหรับพี่ๆน้าๆที่ อยู่เกาหลีใต้ครับพี่น้องอยาก ลองครับพี่น้องอยากทดสอบรอกยิงปลาครับพี่น้อง ถ้ามีแล้วนี่บ่ผิดหวังครับ พี่น้องท่านใดอยากได้รอกยิงปลากะ สนใจกะทักมาหาผมครับพี่น้อง ทักมาหรือว่าคอมเมนต์มาก็ได้ครับ หรือว่าแอดเฟซมาก็ได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะ แนบลิงก์เฟซผมไว้ครับพี่น้อง ในใต้คลิปนี้ครับ นี่ครับพี่น้องนี่ ผ่านครับ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็ขอลาไปก่อนครับพี่น้องถึงเวลาเหตุงานแล้วครับ